สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโอทวินอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะมีคลิปตลกๆให้เพื่อนดูจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ โอ้ ไม่ทราบว่าใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะ ฮะ
FBI, open up!
นี่แกล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย พวกนั้นไม่มีทางเจอเราหรอก
ฮะ
แกอย่าทำตัวโง่แล้วกัน
เอ๊ะ พวกนั้นมันคุยเรื่องอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเจ้านี่ มันเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมด บ้านะ
หาเอง แค่นี้แหละ
ฉันว่าฉันจะตามมันไปดูสักหน่อย เอ๊ะ มันทำของมันอย่างตก ฉันว่าฉันควรชิมมัน เออ มันคืออะไรกันในสีขาวๆเนี่ย ฮะ รสชาตินี้มัน ทำไมฉันรู้สึกว่าจะหยุดกินมันไม่ได้เลย อืม อืม บ้านะฉันหยุดกินมันไม่ได้ ฉันหยุดกินมันไม่ได้ ฉันหยุดกินยาสีฟันไม่ได้อะโอ้เออโอ้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับเรา เย้ ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรแบบนี้ต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ บอกว่าอยากให้เราทำคลิปแบบไหนครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ